ยกเลยลูกยกเลยครับยกน้ำเลยครับ นั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงเลยครับ ยกน้ำสูงตัวตรงเลยครับสาธุครับเก่งมากลูกเก่งมากครับ ชุดเหลืองเก่งมากเลยลูกเก่งเก่งนะครับ
พักขาพักขาครับ เอาท่านพักขานะครับ
ยกน้ำเลยแม่ สองบ้านเลยหน้าหน่อย
ทางนี้งดการถ่ายรูปเด็ดขาดเลยนะครับงดเลยงดเลย
เดี๋ยวออกเลยครับออกเลยออกเลยน้ำวางไว้นะแล้วออกเลย น้ำวางไว้ออกครับก่อน
ออกแล้วครับออกแล้ว ครับครับเดี๋ยวครับขออนุญาต
พอโอเคครับครับขอบคุณมาก พักนะครับพัก สัก10-20 นาที
เดี๋ยวมารับต่อครับครับก่อนครับ
เอาสวัสดีครับ
บ้านนา
บรรยากาศนะครับพักเท้านะฮะ พักเท้าเช้านี้นะครับบรรยากาศพักเท้าเช้านี้นะฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับ ไลฟ์สดอยู่นะฝากพี่ฝากน้องหน่อยคุยทักทายได้นะครับอันนี้ก็น้องไมค์ชิกกี้นะครับน้องไมค์ชิกกี้ <laughs> ครับรถหล่อๆด่านขุนทดนะครับเจอที่ไหนเจาะลมได้ที่นั่นเลยครับปล่อยลมเจาะถุงเลยนะครับ สรุปยังไงเหินกลับตอนเย็น เอ้ยมันต้องตอนเย็นเปล่า หล่อไม่หยุดจริงๆคนนี้หยุดไม่อยู่ ตามมาจากห้วยบงนะครับได้ข่าวว่าจะตามถึงนครพนม
เดี๋ยวรอดูอีกทีครับพี่
โอเคโอเค สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุครับ แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับบรรยากาศเฟซบุ๊กไลฟ์สดๆนะครับไลฟ์กันสดๆ
กินหมดเลย ยานจุกไหม ตากไว้ตรงไหนก่อน
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญ